ด่วนที่สุด อิหร่านเปิดฉากล้างแค้น ขีปนาวุธถล่มทั่วภาคเหนือและกลางอิสราเอล เสียงระเบิดดังสนั่น ไซเรนล้มเหลว มีผู้บาดเจ็บแล้ว เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านประกาศว่า มีทางเลือกทุกอย่างในการป้องกันตนเอง การตอบโต้ที่ทั่วโลกจับตารอก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างรุนแรงและรวดเร็ว โดยมีรายงานการยิงขีปนาวุธจำนวนมากจากอิหร่านเข้าใส่พื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางของอิสราเอล ส่งผลให้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวในหลายเมือง และมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้ว ลำดับเหตุการณ์โจมตีระลอกแรก เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีตามเวลาในไทย ประชาชนในเมืองท่าสำคัญอย่างไฮฟา ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสามของประเทศ ต้องเผชิญกับเสียงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง โดยที่ไม่มีเสียงไซเรนเตือนภัยการโจมตีทางอากาศดังขึ้นล่วงหน้า ทำให้เกิดความตื่นตระหนกและสับสนเป็นอย่างมาก เพียงไม่กี่นาทีต่อมา สื่อท้องถิ่นของอิสราเอลได้รายงานตรงกันว่า การโจมตีครั้งนี้เป็นการยิงขีปนาวุธจำนวนมากจากอิหร่าน และไม่ได้จำกัดเป้าหมายแค่เมืองไฮฟาเพียงแห่งเดียว แต่ครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้างทั่วภาคเหนือของประเทศได้แก่ ที่ราบสูงโกลัน เมืองอักโค หุบเขาอิสราเอล และเทือกเขาเปียลิลีมันเทน นอกจากนี้ยังมีรายงานการตกของขีปนาวุธในพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญและมีประชากรหนาแน่น เช่น เทลอาวีฟ เบแอยาคอฟ และเนสซิโยนา ความเสียหายเบื้องต้นและปฏิบัติการฉุกเฉิน หน่วยกู้ภัยฉุกเฉินมาเกนเดวิดอาดอมของอิสราเอล รายงานตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นณเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีตามเวลาไทย ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วอย่างน้อย สิบ ราย ในจำนวนนี้มี หนึ่ง รายที่อาการปานกลาง และอีก เก้า รายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ขณะนี้ทีมแพทย์และหน่วยกู้ภัยกำลังเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือ และค้นหาผู้ที่อาจติดอยู่ใต้ซากปรักรักพังในจุดที่ขีปนาวุธตก ด้านกองบัญชาการป้องกันพลเรือนของอิสราเอล หรือ Home Front Command ซึ่งรับผิดชอบการแจ้งเตือนภัยและการป้องกันพลเรือน ได้ออกประกาศเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีนตามเวลาไทย อนุญาตให้ประชาชนในบางพื้นที่สามารถออกจากที่หลบภัยได้แล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่าการโจมตีระลอกแรกอาจสิ้นสุดลงแล้ว แต่สถานการณ์โดยรวมยังคงเต็มไปด้วยความตึงเครียด บทวิเคราะห์ การล้มเหลวของระบบเตือนภัยและการตอบโต้ที่รุนแรง การโจมตีครั้งนี้ถือเป็นการตอบโต้อย่างเป็นทางการและรุนแรงที่สุดจากอิหร่าน เพื่อล้างแค้นต่อกรณีที่สหรัฐโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของตนเองก่อนหน้านี้ ประเด็นที่น่ากังวลอย่างยิ่งคือ การที่ระบบไซเรนเตือนภัยไม่ทำงานในหลายพื้นที่ ซึ่งอาจบ่งชี้ว่าขีปนาวุธของอิหร่านอาจดีขีดความสามารถในการหลบหลีกการตรวจจับ หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล อาจทำงานผิดพลาดหรือถูกโจมตีด้วยสงครามไซเบอร์ก่อนหน้านี้ ขณะนี้ทั่วโลกกำลังจับตาท่าทีของ Israel และสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิด ว่าจะมีการตอบโต้กลับไปอย่างไรต่อการโจมตีโดยตรงจากแผ่นดิน Iran ครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งไปสู่ภาวะสงครามเต็มรูปแบบแล้วอย่างแท้จริง